ไก่อะไรคือไก่เพลงล้อเลียนที่กำนันไม่หาย เพลง ไปเลยกว่า
เอ๊ะสบายจังนะไอ้แดง
ครับเจ๊
นี่ฉันชักจะสงสัยแล้วนะว่าฉันจ้างแกมาทำงานหรือว่าให้แกมาเป็นเจ้านายกันแน่แล้วฉันให้แกล้างผักเนี่ยแกทำหรือยังฮะจานชามช้อนเนี่ยล้างเสร็จแล้วฉันได้เองทำหรือยัง
ยังยังครับเจ๊
ยังยังครับเจ๊
และตั้งแต่แกตอกบัตรเข้ามาเนี่ยทำอะไรไปบ้างฮะ
ก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลยครับ
แล้วทำไมแกไม่ทำ
ครับ
เฮ้ยฉันเปิดร้านหมูกระทะไม่ได้ทำการกุศลนะเว้ยพอถึงสิ้นเดือนเนี่ยจะได้แจกเงินแกฟรีๆอ่ะ
ขอขอโทษครับเจ๊ เดี๋ยวเดี๋ยวจะทำเลยครับเดี๋ยวผมจะทำครับ
เออฉันฆ่าโทษแกไว้แล้วนะ ถ้าแกทำผิดอีกเนี่ยฉันไล่แกออกแน่เข้าใจไหม
ครับเจ๊ครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมทำเลยครับเจ๊เดี๋ยวทำเดี๋ยว
ครับเจ๊ครับเจ๊เดี๋ยวผมทำเลยให้เลย
ทำเลย
ทำเลยครับ
ฉันเตือนแกแล้วนะ
ครับ
รู้เรื่องไหม
ครับเจ๊
ครับ
ครับพอหนึ่งพอได้แล้ว
เฮ้ยไอ้แดง
ครับเจ๊
แกทำอะไรของแกเนี่ยฮะแกฉันแตกหมดแล้วจะพังร้านฉันหรือไงฮะ
ผมขอโทษจริงๆเจ๊ผมไม่ได้ตั้งใจ
ไม่ได้ตั้งใจเหรอ ฮึวันก่อนเนี่ยนะแก ทำถังน้ำแข็งแตก และฉันเนี่ยต้องไปเสียเงินไปพันๆให้กับโรงงานน้ำแข็งฮะวันนู้นเนี่ยแกก็ทำน้ำซุปร้อนๆหกใส่ลูกค้าฉันเนี่ยต้องไปเสียเงินค่าทำขวัญให้ลูกค้าแล้ววันเนี้ยทำไมทำแก้วแตกอีก จะบอกว่าไม่ได้ตั้งใจเหรอฮะ
ครับเจ๊ก็ผมไม่ได้ตั้งใจจริงๆนี่เจ๊
อืม ฉันทนแกไม่ไหวแล้วนะเว้ยนี่แกออกจากร้านฉันไปเดี๋ยวนี้เลยฉันไล่แกออกนี่แล้วเงินเดือนเนี่ยอย่าคิดนะว่าฉันจะให้เนี่ยฉันถือว่าเป็นค่าที่แกทำข้าวของฉันพัง
ไป ไม่ได้เจ๊
ไม่ได้นะเจ๊ก็เจ๊ไล่ผมออกแล้วแล้วผมจะเอาอะไรกินล่ะเจ๊
แกก็ไปสมัครงานที่อื่นดิไป
เจ๊
อะไร
ไม่ได้เจ๊ไล่ผมออกเลยนะ
เฮ้ย ไปฉันไล่แกออกแล้วออกไปเดี๋ยวนี้เลย ออกไป
จ้ะ
คิดว่าฉันจะจบแค่นี้เหรอเจ๊
อืม
เดี๋ยวคอยดู
คิดถึงใกล้แค่ไหนคือใกล้ใช่ไหม ไปสถานีตำรวจ คุณตำรวจร้องไห้ทำไม คุณตำรวจ แกแก คุณตำรวจ ไม่ไป มาเนี่ย คุณตำรวจ คุณตำรวจ บายบายคุณตำรวจ
จบการติดตามชมรายการเส้นทางบันเทิงและห้ามพลาดครับคืนนี้ช่อง เจ็ด เอช ดี ของเราถ่ายทอดสดการแข่งขันสุดสุดยิ่งใหญ่ ศึกวัน
เออ
หนึ่งเจ็ดศูนย์ ครับจะหวนกลับมาระเบิดความมันอีกครั้งจัดเต็มด้วยไฟท์ชิงแชมป์โลกมากถึงสามคู่
อืม
คู่เอกคืนนี้ครับเป็นการพบกันของซ้ายดาราตะวันฉายพีเคแสนชัยแชมป์โลกวันมวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวทจากชลบุรีเตรียมรั้งบัลลังก์ครั้งที่สี่จากคู่ปรับเก่าซุปเปอร์บอลซุปเปอร์บอลเทรนนิ่งแคมป์แชมป์โลกวันคิกบ็อกซิ่งเช่นเดียวกันจากพัทลุงที่หวังจะมาสร้างประวัติศาสตร์ขึ้นแท่นเป็นแชมป์โลกสองกติกาให้ได้
ไปก็ได้
ติดตามชมได้อีกครู่เดียวครับ
พุทธศาสนสุภาษิตวันนี้ สัพเพสังสหิโตโหติ คนดีบำเพ็ญประโยชน์แก่คนทั้งปวง
ส่วนภาพปิดท้ายข่าววันนี้นะครับจะพาไปชมภูลมโลครับ unseen เมืองไทยอยู่ที่อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยตอนนี้กลายเป็นหุบเขาสีชมพูเลยนะครับหลังจากนางพญาเสือโคร่งออกดอกบานสะพรั่งอวยสายตาของผู้มาเยือนท่ามกลางอากาศที่กำลังเย็นสบายหนึ่งปีมีเพียงแค่ครั้งเดียวลาไปพร้อมภาพนี้นะครับสวัสดีครับ
อืม
สวัสดีค่ะ
ปานนท์นะคะ
น้ำ เสีย
โบราณวัตถุ ศิลปวัตถุ และโบราณสถานทั้งหลาย เป็นของมีคุณค่า และจำเป็นแก่การศึกษาค้นคว้าในทางประวัติศาสตร์ศิลปะโบราณคดี เป็นการแสดงถึงความเจริญรุ่งเรืองของชาติไทยที่มีมาแต่อดีต ควรสงวนรักษาไว้ให้คงทนถาวร เป็นสมบัติส่วนรวมของชาติไว้ตลอดกาล
เด็จพระบรม
พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จ
พระราชดำรัส ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร